นะครับ นักศึกษาดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ทอ L นี่คืออะไร ทอ L นี่คือความยาวสัมประสิทธิ์การสะท้อนที่ความยาว L นะครับซึ่งมันมีค่าเท่ากับทอ in เพราะอะไรครับเพราะคุณวัดจากจุดศูนย์เนี่ยมายัง L เนี่ยมันมีมันมีมามามาโทษทีมาถึงลบ L เนี่ยมันมีค่าความยาวเท่ากับ L ซึ่งณจุดนี้เนี่ยมันเท่ากับ ทอ input พอดีถ้าคุณมองตรงนี้นี่คือทอ นะครับนี่คือทอ in ซึ่งมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่มันมีค่าเท่ากับ v ลบ e ยกกำลังลบแกมมา L หารด้วย v บวก e ยกกำลังแกมมา L ซึ่งไอ้เจ้า v ลบหารด้วย v บวกตัวเนี้ยมันก็มีค่าเท่ากับอะไรครับค่าเท่ากับทอศูนย์ นะครับส่วน e ยกกำลังลบแกมมา L ลบด้วยแกมมา L ก็เป็นค่ามีค่าเท่ากับ e ยกกำลังลบสองแกมมา L คุณก็ได้สูตรนี้ โอเคไหมครับคุณก็ได้สูตรนี้ นะฮะ คราวนี้ คราวนี้ในกรณีที่ นะครับในกรณีที่ นะในกรณีที่ สาย นะครับ มีอัตราการลดทอนเป็นศูนย์ ลดทอน เป็นศูนย์ ถ้าสายมีอัตราการลดทอนเป็นศูนย์นั่นคืออะไรครับ แกมมาเท่ากับอัลฟาบวกกับ J เบต้า นั่นคืออัลฟามันมีค่าเป็นศูนย์ สายนี้ก็จะเหลือเฉพาะอะไรครับ ค่าแกมมานี้ก็จะเหลือเฉพาะ J เบต้า ใช่ไม่ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นที่สัมประสิทธิ์นะครับที่สัมประสิทธิ์ทอศูนย์ตัวนี้ คูณอยู่กับ e ยกกำลังลบอะไรครับ สอง J เบต้า คูณอยู่กับความยาว L โอเคไหมครับเป็นสมการที่ สองจุดสองเก้า นะครับเป็นสมการที่ สองจุดสองเก้า เข้าใจความหมายนะครับอันนี้คือค่าสัมประสิทธิ์การสะท้อน กลับที่ความยาวเท่ากับ L นะครับความยาวเท่ากับ L นะครับอ้าว ทีนี้เรื่องต่อไปคืออัตราส่วนคลื่นนิ่ง นะครับอัตราส่วนคลื่นนิ่ง อัตราส่วนคลื่นนิ่งเนี่ยเราหาได้จากไหนครับ มันจะประกอบด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับในสองทิศทางที่เคลื่อนที่ตรงกันข้าม อาจารย์บอกแล้วว่าอาจารย์บอกแล้วว่าคลื่นมันเคลื่อนที่มาด้านนี้ นะครับอันนี้คือคลื่น ตกกระทบ หรือคลื่นที่มันเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดไปยังโหลด เมื่อมันไปยังโหลดเสร็จปั๊บ ปรากฏว่าอะไรครับถ้าโหลดมัน match ฟังนะครับถ้าโหลดมัน match มัน match กัน คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็จะแพร่กระจายออกไปหมดเลย แต่เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าโหลดมันไม่ match มันไม่ match ความหมายของมัน match หรือไม่ match เนี่ยก็คืออะไรครับเยอะผมยกตัวอย่างเช่น ถ้า Z อ่าโหลดไอ้โทษที transmission line มี impedance ห้าสิบ โอห์ม โหลด แซด แอล ก็ต้องมีค่า ห้าสิบ โอห์ม มันถึงจะเรียกว่า match คือเท่ากัน แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ match มันก็จะเกิดขึ้นอีกตัวหนึ่งสะท้อนกลับคืนมา ซึ่งถ้าเราเอาอัตราส่วนของคลื่นสะท้อนกลับนะครับ หารด้วยคลื่นตกกระทบ เราก็จะได้อัตราส่วนไอ้สัมประสิทธิ์การสะท้อนไอ้โทษทีสัมประสิทธิ์การสะท้อนนะครับ แต่ถ้าเราเอาอัตราส่วนคลื่นสูงสุดนะครับ แรงดันที่จุดคลื่นสูงสุด หารด้วยแรงดันนะครับของคลื่นต่ำสุด หารด้วยแรงดันต่ำสุดของคลื่นนั้นนะครับ จุดสูงสุดหารด้วยจุดต่ำสุดของคลื่นนั้นนะครับ เราจะเรียกว่าอัตราส่วนคลื่นนิ่งนะครับ เราเรียกว่าอัตราส่วนคลื่นนิ่ง ซึ่งอัตราส่วนของคลื่นนิ่งเนี่ยนะครับ มีค่านะครับ ตั้งแต่หนึ่งขึ้นไป ห้ามต่ำกว่าหนึ่งนะครับ ห้ามต่ำกว่าหนึ่งอัตราส่วนคลื่นนิ่งดีที่สุด หรือในอุดมคติ อุดมคตินะครับ อุดมคติคือมีค่าเท่ากับหนึ่งโดยอัตราส่วนคลื่นนิ่งตัวนี้เราเรียกมันว่า เอส ดับเบิลยู อาร์ คือ standing wave standing wave ratio ถ้าคุณวัดในเทอมของกระแสตรงนี้ เอ้ยเทอมถึงของแรงดัน ตรงนี้ก็จะกลายเป็น วี เอส ดับเบิลยู อาร์ Voltage Standing Wave Ratio นะครับ อ้าว เรามาดูในสมการที่ สองจุดสองเก้า เริ่มต้นเนี่ย V ที่ Z มันขึ้นต้นอย่างนี้ วี แซด นะครับ วี แซด มันมีค่าเท่ากับ V บวก E ยกกำลัง ลบ อัลฟา Z นะครับ คูณอยู่กับ มันต้อง V E ยกกำลังนะครับ E ยกกำลัง ลบอะไรครับ J beta Z นะครับ บวกกับ V ลบ E ยกกำลังอะไรครับ อัลฟา Z คูณอยู่กับ E ยกกำลัง J beta Z ถามว่าตรงนี้มันคืออะไร มันคืออะไรครับ มันมาจากตัวนี้ครับนักศึกษา มันมาจากตัวนี้ครับ V บวก E ยกกำลังแกมมา Z นึกออกไหมครับ V บวก e ยกกำลังแกมมา z ซึ่งแกมมา อาจารย์บอกแล้วแกมมาเท่ากับอัลฟาบวก j เบต้า จำได้ไหมครับอัลฟาบวก j เบต้าเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็คืออะไรครับมันก็มีค่าเท่ากับ e ยกกำลัง อ่าโทษทีจะเขียน v บวกด้วยแล้วกันนะจะได้ครบสูตร มันก็คืออะไรครับ v บวก e ยกกำลัง อะไรครับ แกมมาคืออัลฟา บวกกับ j เบต้าทั้งหมดนี้คูณอยู่กับ z นึกออกไหมครับ แกมมาเท่ากับอัลฟาบวก j เบต้าทั้งหมดนี้คูณอยู่กับ z มันก็เลยได้เป็นพจน์นี้เพราะนั้นถ้าคุณแตกพจน์นี้ออกมามันก็คือ v บวก e ยกกำลังอัลฟา z คูณอยู่กับ e ยกกำลัง อะไรครับ j เบต้า z เข้าใจไหม เข้าใจไหมครับ จากอัตราส่วนคลื่นนิ่งตรงนี้นะครับ v z เท่ากับ v บวกนะครับ e ยกกำลัง ลบอัลฟา z กับ j ลบ j เบต้า z นะครับ ซึ่งมันก็มาจากสูตรต้นๆเนี่ยนะครับสูตรเนี่ยครับ เดี๋ยวอาจารย์ย้อนให้ดู สูตรเนี้ยครับ vz เห็นไหมครับ vz เท่ากับ e ยกกำลังลบแกมมา z บวกกับ v ลบ e ยกกำลังแกมมา z คุณก็แตกพจน์นี้ออกไปได้เป็นสอง คุณก็แตกพจน์นี้ออกไปได้สอง ได้เป็นชุดนี้ โอเคไหม นะครับ อ่าอ้าว พอหลังจากนั้นปั๊บเราก็ จากสมการของแรงดันตรงนี้มันอยู่ในเทอมของ exponential ซึ่งเราสามารถเขียนให้อยู่ในฟังก์ชันของ sin และ cosine ได้ นะครับเราก็จะได้บรรทัดต่อมาก็คืออะไรครับ บรรทัดต่อมาก็คือ v บวก e ยกกำลัง ลบ alpha z นะครับ ลบ alpha z คูณอยู่กับวงเล็บเปิด cos beta z นะครับ cos beta z นะครับ ลบ j sin นะครับ beta z ปิด นะครับบวกกับ v ลบ e ยกกำลัง อะไรครับ alpha z นะครับ เปิดวงเล็บ cos beta z นะครับ บวกกับ j sin beta z อ่ะ เห็นไหมครับเราสามารถจัดพจน์ได้ นะครับเราสามารถจัดพจน์ได้ นะฮะ จัดพจน์ได้ จาก e ยกกำลังลบ j beta z อย่างนี้นะครับมันเป็นของ complex นะครับ e ยกกำลังลบ j beta z เป็นของ complex เราก็แตก complex นะครับแตก complex ให้อยู่ในเทอมของ rectangular ไอ้ตัว t e ยกกำลังตัวนี้มันเป็น polar polar หรือ complex เนี่ยนะครับเป็น polar เราก็แตกในเทอมของ rectangular นะครับอยู่ในเทอมของ rectangular form พอเราได้ฟอร์มนี้ปั๊บนะครับพอได้ฟอร์มนี้ปั๊บ นะ เราก็จะได้ นะครับเราก็จัดรูปฟอร์มใหม่ นะครับเราก็จัดรูปฟอร์มใหม่ โดยเอา cos กับ cos sin กับ sin ก็คือจัดในเทอมของ real อันนี้คือจำนวนจริงอันนี้คือจำนวนจินตภาพ ที่ติด j เนี่ยเป็นจำนวนจินตภาพ นึกออกไหมครับเพราะคุณคูณเข้าไปในวงเล็บทั้งหมดเลย เราคูณนะครับ เราคูณเนี่ยฟังก์ชันเนี่ยคูณเข้าไปในวงเล็บ คูณเข้าไปในวงเล็บ แล้วเราก็จัดเทอมใหม่ออกมาเป็นสองเทอม ได้เทอมนี้ครับ มีว่าบวกเปิดวงเล็บ v บวก e ยกกำลัง ลบอัลฟา z นะครับบวกกับ v ลบนะครับ e ยกกำลังลบอัลฟา z เอ้ย v ยกกำลังอัลฟา z ไม่ใช่ลบนะครับ v ยกกำลังอัลฟา z นะ คูณอยู่กับนะครับ cos beta z นะครับลบ ทีนี้เป็นจำนวนจินตภาพ j นะครับ v บวก e ยกกำลังลบอัลฟา z นะครับอัลฟา z บวกลบกับ v ลบ e ยกกำลังอัลฟา z ทั้งหมดนี้คูณอยู่กับฟังก์ชัน sin อะไรครับเบต้า z นะครับ เราได้พจน์สองพจน์นะครับเราได้พจน์สองพจน์ ซึ่งไอ้เจ้าพจน์สองพจน์ที่พูดถึงตรงนี้นะครับ มันก็มีค่าเท่ากับอะไรครับสมการที่ สองจุดสามศูนย์ มันมีค่าเท่ากับ เราให้ตรงนี้มันเป็น วี โอ นะครับ ถ้าดูตามหนังสือนะครับ เราก็จะได้สมการนี้ก็คืออะไรครับ อยากให้มันอยู่คนละหน้าจังหน้าเดียวกันเลยเราก็ได้ v เท่ากับ วี โอ e ยกกำลังอะไรครับ ลบ j phi ลบ j phi ตรงเนี้ยเขาจัดรูปใหม่เขาจัดรูปใหม่เฉยๆนะครับเป็นสมการที่ สองจุดสามศูนย์ เนี่ย เขาจัดรูปใหม่ให้เป็นรูปนี้เฉยๆ ซึ่งไอ้เจ้า วี โอ คืออะไร นะครับ วี โอ มันก็คือสมการนี้แหละครับ มันก็คือสมการนี้แหละ นะครับคือสมการนี้นะครับ ยกกำลัง สมการนี้ครับยกกำลังหนึ่งส่วนสอง คำว่ายกกำลังหนึ่งส่วนสองหรือสมการที่ สองจุดสามหนึ่ง เราจะเห็นนะครับในหนังสือเนี่ย สมการนี้มันก็คืออะไรครับ มันก็คือ root นะครับถอดรากที่สอง นะครับถอดรากที่สอง แล้วก็อะไรครับ arc sin ไอ้โทษทีมุมเซตา มุมไฟเนี้ยมุมไฟเนี้ยก็คือ arc tan ของ อะไรครับ ของค่าจำนวนจริงกับจำนวนเชิงซ้อนตรงนี้นะครับ มันจะได้ว่าเอาตรงนี้อาจารย์เขียนตรงนี้ก่อนก็ได้ วี โอ มีค่าเท่ากับ เปิดวงเล็บนะครับ V บวก e ยกกำลัง ลบ อัลฟา z บวกกับ v ลบ e ยกกำลัง อัลฟา z นะครับทั้งหมดยกกำลังสอง นะครับ cos กำลังสอง เบต้า z บวกกับอะไรครับ v บวก e ยกกำลัง ลบอัลฟา z ลบ v ลบ e ยกกำลัง อัลฟา z ยกกำลังสอง ไซน์ ยกกำลังสอง คูณอยู่กับเบต้า z ทั้งหมดนี้ยกกำลังหนึ่งส่วนสอง นึกออกไหมครับ เราเอาสมการ เราเอาสมการ เนี่ยสมการ ก่อนหน้านี้ นะครับ เอาสมการเนี้ยยกกำลังสอง แล้วก็ถอด square root นะครับยกกำลังสองแล้วก็ถอด square root นะครับ เพื่อที่จะหาขนาดของมันนะครับเราก็จะได้ บี โอ ซึ่งไอ้เจ้า วี โอ ตัวเนี้ยมันก็คือค่าทั้งหมดเนี่ยยกกำลังสองแล้วก็ถอด root ที่สอง ยกกำลังหนึ่งส่วนสองยกกำลังหนึ่งส่วนสองครับไม่ไม่มีลบ นะครับส่วนมุมไฟ ไฟคืออะไรไฟคือ arc tan นะครับ arc tan ของ v บวก e ยกกำลัง ลบอัลฟา z นะครับลบกับ v ลบ e ยกกำลัง อัลฟา z นะครับหารด้วย V บวก e ยกกำลัง อะไรครับลบอัลฟา z หารด้วย v ลบ e ยกกำลังอัลฟา z นะครับ แทน เบต้า z นะครับ เขาจัดรูปใหม่ เขาจัดรูปใหม่ นะครับเขาจัดรูปใหม่เพื่อที่จะหา ให้มันรู้ว่า V มีค่าเท่ากับอะไร นะครับ V มีค่าเท่ากับ V V O E ยกกำลังลบ J phi นะครับ ซึ่งอัตราส่วนนะครับอัตราส่วนคลื่นนิ่งเนี่ย เราหาได้จากค่าสูงสุดแล้วก็ค่าต่ำสุดของคลื่น นะครับเราจะได้ว่า V max นะครับ V max มีมีค่าเท่ากับ V บวก e ยกกำลัง ลบอัลฟา z คูณอยู่กับหนึ่งบวก absolute tau หารด้วยไอ้โทษทีไม่หารนะครับ V min อย่าเพิ่งเอาหารอย่าเพิ่งเอาหาร เอาทีละตัว V min เท่ากับ V ลบ e ยก อ้าว V บวกเหมือนกัน V บวก e ยกกำลัง ลบอัลฟา z คูณอยู่กับหนึ่งลบ absolute tau นะครับ หนึ่งลบ absolute tau เพราะฉะนั้น อัตราส่วนคลื่นนิ่งที่เกิดขึ้นนะครับอัตราส่วนคลื่นนิ่งที่เกิดขึ้นนั่นคือ V นะครับ เอส ดับเบิลยู อาร์ ที่เกิดขึ้นก็คือ V max absolute V max หารด้วย absolute V min มีค่าเท่ากับ V บวก e ยกกำลัง ลบอัลฟา z คูณอยู่กับหนึ่งบวก absolute tau หารด้วย V บวก e ยกกำลังลบ อัลฟา z คูณอยู่กับหนึ่งลบ absolute tau โอเคไหมครับ พอนั่นปั๊บ V หารกัน ไอ้เจ้านี่เป็นไงครับ เปลี่ยนจากหาร นะครับมันหารกันอยู่ใช่ไม่ใช่ก็ย้ายขึ้นไปข้างบน ก็กลายเป็นลบ ดีไหมครับ ลบอ่าลบอัลฟา z ลบเจอลบก็กลายเป็นบวกบวกกับอัลฟา z ตรงนี้ก็กลายเป็น หนึ่ง e ยกกำลังศูนย์ไงครับ e ยกกำลังศูนย์ก็กลายเป็นหนึ่ง อันนี้ตัดกันก็เหลือ หนึ่งพอดี v บวกหารด้วย v บวกก็หายไปโอเคไหมครับตัวนี้ก็ตัดกันนี่ก็ตัดกันมันก็เหลือเฉพาะ หนึ่งบวก absolute tau หารด้วยหนึ่งลบ absolute tau โอเคไหมครับ เป็นสมการที่ สองจุดสามห้า เข้าใจความหมายนะครับ นะ อ้าว ถึงตรงนี้เรารู้แล้วว่า voltage standing wave ratio มันคืออะไร คราวนี้ มันคิดยังไงไอ้เจ้า ครึ่งหนึ่ง นะครับจุดสูงสุดของมันที่เกิดขึ้น มันก็จะมีกราฟ นะครับมันก็จะมีกราฟ ในหน้านี้เราจะเห็นเป็นกราฟ นะครับ เราจะเห็นว่าเป็นกราฟ ขึ้นบวกลบ ลบ นะครับกับอีกคลื่นรูปหนึ่ง รูปนี้ นะครับ รูปนี้มันมันจะมันจะตรงกันข้ามกันนะครับ จะตรงข้ามกัน นะครับ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยคือกระแส ไอ้ตัวเนี้ยคือแรงดัน จุดสูงสุดของมันคืออะไรนี่คือจุดสูงสุด นี่คือจุดสูงสุด นี่คือจุดสูงสุด สูงสุดของ V นะครับอันนี้คือสูงสุดของ I อันนี้คือสูงสุดของ V ต่ำสุดของ V ต่ำสุด เราวัดได้เท่าไหร่ นะครับเราวัดได้เท่าไหร่ นะครับ อันนี้ก็คือที่ความยาวความยาวที่เกิดขึ้นเนี่ยความยาวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอยู่ที่ หนึ่งส่วนสอง ของความยาวคลื่น นะครับที่หนึ่งส่วนสองของความยาวคลื่น นะครับอ้าว นะฮะ ปกติแล้วค่า เอส ดับเบิลยู อาร์ นะครับค่า ดับเบิลยู อาร์ จะมีค่าไม่เกิน โทษที ต้องไม่ต่ำกว่าหนึ่งนะครับดีที่สุดคือหนึ่ง ดีที่สุดคือหนึ่ง ความหมายคืออะไรครับนั่นคือคลื่นสะท้อน ไม่มี ไม่มีคลื่นสะท้อน นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าทำไมถึงไม่มีคลื่นสะท้อนนะฮะ คราวนี้ในการคำนวณหาค่าการสูญเสียย้อนกลับ ค่าการสูญเสียย้อนกลับหรือ return loss นะครับ อาร์ แอล มีค่าเท่ากับนะครับ return loss หรือ อาร์ แอล มีค่าเท่ากับ อาร์ แอล ใหญ่นะครับไม่ใช่ อาร์ แอล ตัวห้อย อาร์ แอล มีค่าเท่ากับลบยี่สิบล็อก ของ absolute tau tau คือสัมประสิทธิ์การสะท้อนกลับนะครับของ absolute tau นะครับหน่วยของเขาคือ ดี บี นะครับเป็นค่าการสูญเสียกลับความหมายนั่นคือว่าอะไรครับ ความหมายว่าถ้าโหลดมัน match เนี่ยถ้าโหลดมัน match absolute tau ตรงนี้นะครับ absolute tau ตรงนี้มันจะมีค่าเป็นศูนย์ นะครับ พอมีค่าเป็นศูนย์ปั๊บ ค่า return loss ที่เกิดขึ้นจะมีค่าเป็น infinity นะครับ ถ้าอะไรครับ absolute tau เท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้น อาร์ แอล return loss ตัวนี้มันจะมีค่าเท่ากับ infinity ค่าการสูญเสียย้อนกลับจะมีค่าเป็น infinity หรือไม่มีกำลังงานสะท้อนกลับมาเลยนะครับ ไม่มีกำลังงานสะท้อนกลับมาเลย แต่ถ้าเกิดว่า absolute tau มันมีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับ ค่าการสูญเสียย้อนกลับ ลองดูนะครับ ลบยี่สิบ log ของหนึ่ง เราลองไปกดดู ค่าการสูญเสียมันจะมีค่าเท่ากับศูนย์ ดี บี นั่นหมายถึงว่าอะไรครับศูนย์ ดี บี เนี่ยคือกำลังงานสะท้อนกลับ กลับมาหมดเลย กลับมาหมดเลยความหมายของมันคืออะไร ความหมายของมันก็คือว่า นี่คุณต่อโหลด เข้ากับแรงจ่ายนะครับ ถ้า absolute tau มีค่าเป็นหนึ่งลบร้อยนะครับ ลบยี่สิบ log นะครับ ลบยี่สิบ log หนึ่งมันจะมีค่าเท่ากับศูนย์พอคุณคูณพอคุณคูณเข้าไปปั๊บนะครับจะมีค่าเท่ากับศูนย์ ศูนย์ ดี บี ความหมายคืออะไรครับศูนย์ ดี บี คือความหมายคือค่ากำลังงานเนี่ยสะท้อน ร้อยเปอร์เซ็นต์กลับหมดเลยครับ ส่งไปร้อยกลับร้อยแต่ถ้าเกิดว่ามัน match กันนะครับ มัน match กัน ค่า return loss มันมีค่าเป็นศูนย์ไอ้โทษที absolute เนี่ยนะครับ absolute เอาโทษทีสัมประสิทธิ์การสะท้อนกลับมันมีค่าเป็นศูนย์นะครับ ลบยี่สิบ log ศูนย์มันมีค่าเท่ากับ infinity นั่นคือคุณส่งไปเท่าไหร่ ออกไปหมดเลยครับ ไม่มีสะท้อนกลับ เข้าใจความหมายนะครับ นะ โอเค ถึงตรงนี้มีใครสงสัยไหมครับ มีใครสงสัยไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่นะครับ นะฮะไม่มีนะครับ เดี๋ยวต่อไปอาจารย์จะขึ้นเรื่องของการคำนวณหาค่า impedance นะครับ ตอนนี้เหลืออีกเจ็ดนาที เดี๋ยวอาจารย์จะปิด session นี้เลยแล้วกัน แล้วอาจารย์จะต่อใหม่ โอเคนะครับ
ค่ะ
อาจารย์จะออกก่อนนะครับ ออกก่อน แล้วก็อาจารย์จะส่งลิงก์ให้ใหม่อีกรอบหนึ่ง
ค่ะ